แม่โบคะคุณแม่ที่ให้นมลูกเผลอกินอาหารที่ใส่กัญชาเข้าไปจะส่งผลอะไรกับตัวแม่และลูกแม่แม่และจะต้องปั๊มนมทิ้งกี่วันคุณข้อมูลนะคะ จากอาจารย์แอนสมุนไพรไว้ใจอาจารย์แอนที่อาจารย์นะคะ ได้โพสต์ไว้ที่เพจของอาจารย์นะคะ ในเรื่องของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็คุณแม่ให้นมบุตรเผลอกินกัญชาเข้าไปจะส่งผลอะไรใด ๆ คุณแม่สามารถไปติดตามอ่านนะคะ โพสต์เต็มๆได้ที่ ซึ่งอาจารย์เองก็บอกไว้นะคะว่าถ้าคุณแม่ค่ะเผลอกินเข้าไปครั้งเดียวแล้วก็ปริมาณไม่ได้เยอะนะคะ และตัวของคุณแม่เองก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรใด ๆนะคะ หลังจากที่กินกัญชานั้นเข้าไป อาจจะส่งผลนะคะไม่มากแต่ถามว่ากัญชาจะส่งออกทางน้ำนมแม่ไหมคำตอบก็คือกัญชานะคะ จะมีสารเมา ซึ่งไอ้เจ้าสารเมาในกัญชาเนี่ยค่ะจะถูกขับออกทางน้ำนมแม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ให้นมบุตรถ้าเผลอกินนะคะอาหารที่ใส่กัญชาเข้าไป คุณแม่ควรที่จะปั๊มนมทิ้งนะคะอย่างน้อยประมาณ สาม วันถึง สอง สัปดาห์ค่ะคุณแม่ เจ้าสารเมานี้หากคุณแม่ได้รับในปริมาณที่สูงนะคะ จะส่งผลทำให้ตัวของคุณแม่เองค่ะ มีอาการคือเมาเคลิ้มใจสั่นหน้ามืดเห็นภาพหลอนและลูกของคุณแม่นะคะ ที่ได้รับสารเมานี้ผ่านทางน้ำนมของคุณแม่ก็จะทำให้ลูกนะคะ เคลื่อนไหวมากผิดปกติหรือนอนลดลงได้ สารเมานี้นะคะจะถูกขับออกจากร่างกายแม่หมดนะคะ ใช้ระยะเวลาค่ะไม่น้อยกว่า สอง สัปดาห์ จึงเป็นเหตุผลว่าคุณแม่ควรที่จะปั๊มนมทิ้งนะคะ อย่างน้อยนี่คือประมาณ สอง สัปดาห์เลยค่ะ
ถึงคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรนะคะระมัดระวังในการกินอาหารก่อนตักอาหารใส่ปากทุกครั้งถามร้านก่อนนะคะว่ามีส่วนประกอบของกัญชาหรือไม่